ค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่ามาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมา รีวิว Pop It กัน ซึ่งก็มาส่งเรียบร้อยเราพูดไป เกินหนึ่งคลิปอะว่าเราตั้งแต่ที่เราทำ Pop It อันนั้นอะเราพูดไปแล้วว่าเราสั่งแล้วมันกำลังมาส่ง แล้ววันนี้มันก็มาส่งแล้วค่ะ นี่ สวยไหมล่ะ ทุกคน อิจฉาใช่ไหมล่ะ ก็จะมี Among Us นะคะ ก็จะมียูนิคอร์น นะคะ เรามาแกะดู Among Us กันดีกว่าค่ะ สดสดร้อนร้อนๆใหม่ๆเมื่อ กี้นี่เองนะคะ อุ้ย ดี ว้าวหน่วยสัมผัสดีมาก ถุงปลิว นะคะ ก็จะมีโอ้ยเดี๋ยวยูนิคอร์นเอาทับไปก่อน นี่นะคะ ก็จะมี Among ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูอะไรนี่ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวลองกดก่อนนะ ทุกคนฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงเนาะ อ่ะเดี๋ยวทำไมไม่มีเสียง อ๋อทุกคนด้านนี้มันไม่มีเสียง มันมีด้านที่มีเสียงกับด้านไม่มีเสียงอะทุกคน รู้จักไหมใครเล่นของจริงจะรู้นะคะ เฮ้ยกด2นิ้วพอดีเป๊ะเลย อ่ะอีกด้านหนึ่งนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงนะ เฮ้ย ฟังฟังฟัง ฟินเวอร์อันนี้ผ่านค่ะ ผ่านเลยสิ เสียงฟินขนาดนี้จะไม่ผ่านได้ไงอยาก ก็เก็บนะคะ เดี๋ยวดำตัวน้องดำสงสารน้อง เดี๋ยวน้องดำสงสารน้อง เดี๋ยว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  ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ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  เสียงโคตรดังเลยสิ ก็ ปิดเลยจ้า โอเคค่ะ อุ้ยไม่ตรงอ่ะ โอเค Among Us ก็เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็น ยูนิคอร์นเอ้ยยูนิคอร์นเอ้ยยูนิคอร์น ทุกคน เรามีอะไรจะบอก ทุกวันเราก็ซ้อมมวยจนมีกล้าม เฮ้ย ได้ไงวะ เฮ้ยได้ไงอ่ะ เราซ้อมมวยนะทุกคน ต่อยเบาๆก็เจ็บ ตอนนี้ก็ฝึกทนความเจ็บปวดนะเผื่อโดนต่อย สวย เดี๋ยวนับก่อนนะว่าอันนี้มีกี่ อุ้ยเดี๋ยวเสียงน้ำ อะไรวะ29 28โอเค คนมากดกัน ด้านนี้ไม่มีเสียงอะทุกคน อีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีเสียงนะทุกคน แล้วมันก็จะรูดไม่ได้เนาะ ของจริงมันต้องรูดแบบ ได้ เมื่อกี้ก็อันนี้ก็รูดได้นะ ที่เมื่อกี้เราบอกสดๆร้อนๆคือเมื่อกี้เราแอบแกะมารูดนิดนึงว่ามันแบบทดสอบว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ นะ รูดได้นะคะสองอันนี้ซื้อร้านเดียวกันนะคะ ซื้อ Among Us ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยวรูดให้ฟังนะ ฟังเสียง เดี๋ยวฟัง หุย ดีเวอร์ ฮะใครได้ดูคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีกับ Pop It ของคุณใครไม่มียูนิคอร์นหรือโอ้ย หิว ใครไม่มี ยูนิคอร์นหรือ Among Us ก็ไม่เป็นไรนะคะโกขอให้สนุกกับ Pop It ของคุณ ถึงจะเป็นวงกลมธรรมดาธรรมดาก็เถอะนะคะ ก็มันก็เป็น Pop It แหละค่ะอย่าไปสั่งเปลืองตังค์นะคะ ถ้าจริงๆถ้าคุณคิดได้ว่าฉันจะสั่งรูปอะไรดีคุณก็สั่งรูปนั้นไปเลยค่ะคุณก็เลือกไปเลยคุณไม่ต้องแบบ ฉันสั่งรูปนี้เอ๊ะแต่ฉันไม่เอารูปเนี้ยฉันเบื่อฉันไม่อยากได้รูปเนี้ยเอารูปนี้ใหม่มันก็แบบเสียตังค์ไง แต่นี่จริงๆจะได้อยากได้อันนี้สีรุ้งแล้วก็อยากได้อันนี้สีรุ้งแต่ว่า เราคิดว่าจะสั่งอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวค่อยสั่งอันนี้ แต่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเราก็เลยเลือกอันนี้โอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุอ่ะ บาย ขอไปเล่นยูนิคอร์นกับ Among Us กันนะคะ ขอไปเล่นก่อนนะ ปึ๊บ เก็บใส่ถุง เอ้ย ไม่เดี๋ยวค่อยเก็บ บาย บาย